กษตรดินแดนอันอุดม ครอบคลุมอาณาเขตกว้างขวางในอำเภอมวกเหล็ก ผืนนี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า นอกจากจะเป็นฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมแห่งแรกของประเทศไทยแล้ว ยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์อาชีพการเลี้ยงโคนม เรียนรู้กระบวนการจัดการฟาร์ม สนุกกับกิจกรรมดีๆ จากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ผจญภัยตามหาตาน้ำผุด ตื่นเต้นกับการแสดงขี่ม้า บ่วงบาทบังคับวัว และสัมผัสธรรมชาติแสนสวยงาม นมจากอสคเปี่ยมคุณค่าทุกหยด ภูมิใจทุกครั้งที่ดื่ม ทั้งหมดนี้เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งสะท้อนผ่านพระราชดำรัสที่ครั้งหนึ่ง เคยพระราชทานไว้ความว่า การเลี้ยงโคนมก็เป็นอาชีพที่ดีสำหรับคนไทย เหมาะกับประเทศ และถ้าใช้หลักวิชาการที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีความเจริญและมีรายได้ดี และเพื่อรักษาอาชีพการเลี้ยงโคนมตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสความว่า อาชีพการเลี้ยงโคนมนี้ เป็นอาชีพที่พ่อได้พระราชทานไว้ ดังนั้นเราจะสู้ต่อ เพื่อให้อาชีพนี้อยู่คู่แผ่นดินไทย เพื่อเรา อสค เกษตรกรไทยและคนไทย เติบโตสู่อนาคตด้วยกันอย่างยั่งยืน 55 ปี นมไทยเดนมาร์ก นมแห่งชาติของไทย